เมื่อเจ้าภาพ เอาธูปไปดอก ธูปนี่ไปดอกไม่ได้เดี๋ยวเอากลับมาเอาธูปนี่ไปเลยเดี๋ยวเอาธูปนี่มาตั้งมาปักนี่เลย อ่าธูปไปดอกแล้วเอาธูป ไม่ต้องรีบนะ คุณพรทิพย์ไม่ต้องรีบนะครับ เวลามันยังอยู่เยอะ ได้ได้ ได้ คุณพรทิพย์นะไม่ต้องรีบนะ ว่าเรื่อยๆบอกว่าให้ชัดเจนบอกคุณพ่อ นะ อ่าบอกวันนี้มีงานบวชนาคอ่าบวชนายสุ นะหาหม้อเขามายกฉัตร นะก็นั่นแหละบอกในทางที่ดีเรื่องของป้องกัน ทุก ทุกสิ่งทุกอย่างเลยอ่า ครับนี่ก็เขาก็พร้อมแล้วเนี่ยให้ให้ให้อย่าให้อย่าไม่ทันถ้าเทียบแล้วมันมันต้านนะ อย่าให้มันทันให้ให้เนิ่นไปหน่อย นะครับ ไม่ต้องรีบนะคุณพรทิพย์ บอกเรื่อยๆ ตั้งแต่สองโมงยี่สิบห้านาทีไปถึงสิบโมงสี่สิบแปดหมดเหตุในระหว่างนี้เราเสร็จแล้วเราทำได้เลย นะ เราทำได้เลยนะครับ แล้วทำแล้วไม่ต้องรีบไม่ต้องกะลากะลัง ทำไปเรื่อยๆสิ่งไหนที่มันไม่ถูกไม่ต้องเราช่วยกันบอกนะช่วยกระซิบบอกเราปรึกษากัน
ทำไมประจำตำแหน่งตรงนี้ล่ะคะ
และมันจะเป็นการที่ดีที่สุด นะครับแล้วแล้วดูแล้วมันดีด้วย เอาละครับตอนนี้ผมเข้าใจว่าคุณพรทิพย์เขาได้บอกคุณลุงทุกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะผมขออนุญาต บอกเจ้าที่เจ้าทางเจ้าดั้งเจ้าเดิมเจ้าถิ่นเจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้าช่อง แล้วครูบาอาจารย์สักครู่ผมขออนุญาตนะครับ แล้วเรานี้
ตีน้อง ไอไอจิ๋วขึ้นแล้วนะหอยจิ๋วขึ้นแล้ว
นั่นแหละเดี๋ยวเขาจะได้ตามทูปมาช่วยยกหลวงป้าหัวหน้าเนี่ยต้องเอาทูปไปที่บนปักตรงๆเลย
นะ สวยกว่าเยอะเธอสวยกว่าไงก็เลยตะลึง
เออ
เลยพาไปพูดกับคนทั้งงานเลย ตอนนี้เขากำลังจะยกฉัตรกันนะคะเหลือเวลาอีกสิบห้านาทีเท่านั้น
เพราะฉะนั้นผมขอย้ำอีกสักครู่นะครับว่า ห้ามยิงปืน
ไม่เคยเห็นไม่เห็น
ห้ามตอกสลัก
ดีที่ว่าเราพกเอาวิดีโอ
ห้ามเอาอาวุธเข้ามาในวงฉัตรนะครับ
เขายกฉัตรเพื่ออะไร
คือฉัตรนั้นของสำคัญ
ยกฉัตรว่าบอกเจ้าที่เจ้าทางเออแล้วบอกว่าให้ช่วยคุ้มครองงานไม่ให้ฝนตกฝนตกอะไรอย่างนี้เออให้งานราบรื่นไปด้วยดีเดี๋ยวจะคอยดูกันว่าเป็น
นะครับ
ต้องปักตะไคร้ไหม
ผมขอย้ำอีกที
ต้องปักตะไคร้ไหม
ไม่ต้องปัก
พรุ่งนี้เพราะว่าหลานเผลอเนี่ย
ได้แต่เราไม่ปัก
ประกาศทุกประการเรื่องสมัยนั้นเรียกผมไปถามเลย นี่เผอิญ มาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอเดชะ พุทธคุณัง ธรรมคุณัง สังฆคุณังทั้งสาม จงบันดาลให้ข้าพเจ้า รอบรู้ไปด้วยหมู่เทพยดา โดยคำข้าประกาศกล่าวโพนโตเยเทวธรรมา สังขาคตา ดูกระเทพยดาเจ้า อันอยู่ในช่อชั้นชกามาวจระเทเวศ ตลอดทั้งอัครพรหมเวทมาดแมนอิกามพึกและอารักษ์ทั่วดาแดนทุกหย่อมย่าสเพเทวาบรรดาอมรพรหมเวท ในสารกลขอบเขตพระโลกธาตุอีกพระจอมไตรราชเจ้าที่พบพื้นปัตตภี หนึ่งพระองค์ทรงบันดาลปิ่นแถวผาน ให้อายุสุขภาระยืนนานเจริญผล ให้เป็นที่สวัสดีมงคลทุกเวลา วัฏยิตวาพระอิทธิศักดิ์หรือพระอาทิตย์จงมาประสิทธิเหมือนอย่างคำข้าประกาศกล่าว เจ้าบาทจะอุบาทเสนียดจังไร จงบายเบี่ยงจงหลีกเลี่ยงพระเสียให้ไกลอย่าได้เข้ามาก้ามกายในที่ท่านจะทำพิธีมงคลการในวันนี้อากาชยมุมหิโอกาเสติจาหิพระวันโตเตขอเชิญในจำจิตในจำเนนทั้งสองจงมารับเอาเครื่องกยาสังเวยของนายวิชาญและนางพรทิพย์เจ้าภาพไปถวายท่านท้าวกรุงพาลีหรือเจ้าที่ที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่ณสถิตสถานที่นี้ด้วยเธอขอให้พ้นทุกข์พระวันโตเตขอเชิญเสด็จลงมาไวๆมารับเครื่องกยาสังเวยอุกาสะสุปะพยัญชนะสัมปันนังกาลินังโภชนานังอุตตกังวลังมหาสิทธิโยอาถาสัทธาจะพรหมทาเทวานาคามหิทธิกาเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโลคเยนะสุเขนะสิทธิจยะพระวันโตเตข้าพระเจ้าจะขอเชิญท่านเท้ากุ้งพาลีมารับเครื่องกยาสังเวยธูปเทียนชวาลา นำเหล้าข้าวไข่กล้วยอ้อยหมากพลูขนมต้มขนมแดงกระแจะกระแจกระจัดสารพัดเครื่องทาข้าพระเจ้าจะขอถวายขอให้พ้นทุกข์พระวันโตเตครับตอนสำหรับตอนนี้ผมก็ได้บอกเจ้าที่เจ้าทางก็เป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปพิธีการยกฉัตรเยี่ยมนะครับเรียนเชิญพี่น้องลูกหลานแม่ครัวทุกๆท่านนะมาช่วยกัน ยกฉัตรนะครับ ครับผมขออนุญาตนะครับขออนุญาตกล่าวคำยกฉัตรมันมีสองขั้นตอนอยู่นะครับ องค์พระพุทธเจ้า ธรรมเจ้า สังฆเจ้าข้าพเจ้าขอคุณวัฒนไตรเจ้า จงมาเป็นที่พึ่งแก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอคุณพระพุทธเจ้า ขอจงลงมาเป็นที่พึ่งแก่ข้าพเจ้าข้าพเจ้าขอเอาคุณพระอินทร์เจ้าจงบอกคุณกรรมนิฐานพุทธังชีวิตังธัมมังชีวิตังสังฆังชีวิตังพุทโธโลกันตังธัมโมทุกขังสังโฆอนัตตาโลกหลายโลกาอนัตตาสูญหายสารพัดสัตโต อุบาทจังไรขอให้วินาศสันติขัจฉะอมุมหิโอกาเสติชาหิพุทธังขับไล่ธัมมังถอยออกหิกเตสิงกเตสิงเอตะปะติงละวังละไวพ่อละวังพ่อละวังพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาปฏิปฏิบูชายะอิติปิโสภควาเลิกดีได้ยามพระชัยศรีสวัสดีลาโภนะโมพุทธายะสรัชชังตะเสนังสะพันธุงนลินทังปริตานุภาโวสทาลขโต ติ สาธุสัพเพกาเมจลูเปคิริสิสระตะเตจันตริเทวิมาเนทีเประเทจคาเมตลุวนะกหะเนเคหะวัตุมิเทเต เอามองไปฉัด มองไปฉัดให้ได้สามเศร้าค่อยๆบินเข้าไปไม่ต้องรีบแล้วค่อยๆบินเข้าไปนะ ค่อยๆบินเข้าไปถ้าหากว่ามันไม่เข้าก็เอาเอาอะไรขัดโผนให้เขาเยอะหน่อยนึงนะ มันไม่เข้าก็ค่อยบินห้ามตอกมันเด็ดขาด ลุงรอดว่าห้ามตอกนะอย่าตอกนะอย่าลักนะลุงรอดว่าอย่างนี้ ค่อยๆไปไม่ต้องรีบ ค่อยๆเอาหาอะไรมันนุ่น นุ่นตีนให้มันเออ ค่อยๆเข้าไป นั่นน่ะตะกี้เนี่ยหลงดูแลวักต้องแล้วนะบอกแล้วนะว่าให้คล่องให้หลงให้คล่องให้คล่อง เอาละ รีบไม่ต้องรีบเรื่อยๆไปเพราะว่าสายโภคานะเขาแยก เขาแยกไว้ได้สามเศร้าแล้วนะเราทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆไม่ต้อง ห้ามต่อห้ามต่อกำมือกันไว้ นึกในใจนะแม้ตอกแล้วก็ทีเดียวก็ ถึงไม่ได้ครูบาอาจารย์สั่งไว้เลยห้ามตอก อ่านั่นแหละแค่นั้นแหละ แค่นั้นนะเชื่อเขานะณบัดนี้ข้าพเจ้าจะขอพรจากพระเจ้ากรุงพาลีหรือเจ้าที่ที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่ในสถานที่นี้ตลอดทั้งลูกเล็กหลานน้อยมาแตะมาต้องขอเข้ามาอภัยขออย่ามีภัยอันตรายขอให้เจ้าของบ้านเขาเย็นเป็นสุขเลิกอะไรขอจะสมความปรารถนาเงินแก้วแก้วกองเงินทองทองไหลขอให้รวยขอให้เป็นเศรษฐีและมหาเศรษฐีตลอดกาลนานเทินอุกาสะเสสังมังคลังยาจามะข้าพเจ้าขอส่วนที่เหลือที่เป็นมงคลเอาละครับเสร็จแล้วพิธีการยกฉัตร เป็นที่เสร็จแล้วต่อไปปักเสาเทียนนะครับปักเสาเทียนไม่ต้องไม่ต้องว่าอะไรผมก้าวสรุปไว้หมดแล้วแม้จะพระภูมิเจ้าที่ก็สรุปไว้ให้แล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ที่นี่หรือว่า หรือว่าหลังพ้นทิพย์ไปลงก็แล้วบอกคุณสุว่า <laughs> อีกไม่ทีชั่วโมงแล้วอ่าหลังพ้นทิพย์มาไหนวิชานี่ก็จะต้องเป็นโยมแล้วมันไม่ใช่แม่แล้วนะไม่ใช่ต้องเป็นโยม ต้องเป็นโยมไม่โยม โยมโยมพรทิพย์หรือว่าโยมวิชา <laughs> วัดนั่นละสร้างต่อ วัดจัดชัดนั่นละสร้างต่อ อ่าน่าน่ะเจอที่ข้องกันนะคนนะอาถึงใช้ได้เลย เอาแหละแค่นั้นพอนะนะงาน วันนี้ก็คุมนั่นวันนี้ที่มันแคบเพราะว่าถ้าว่าหลงอันนั้นก็เขาเขาเขาประทะตรงนั้นออกอันนั้นเขาไม่ได้หวานะทำทำตรงให้เรียบร้อย ทีนี้ต่อไปพิธีการนะครับ ต่อไปพิธีการอันนี้ก็ ไปเอาใบบัวมา อ่าใบบัวหลวงมามาใบหนึ่ง เราก็ทำพิธี อ่าทำการตัดผมนาค นะ เราตัดผมนาคทำทำการตัดผมนาค เดี๋ยวเดี๋ยวช่าง ช่างถ่ายรูปช่างถ่ายรูปช่วยจัดพิธีการเดี๋ยวให้นาค ให้พ่อนาคแม่นาคตัดผมนะพอตัดผมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ให้ห่างนาคเอากลับไปวัดให้พระท่านปรงผมนาคนะตัดผมนาคนี่วิธีการรับนาคในเวลาเท่าไหร่ดีเออ อ่า เพื่อรับนาคเวลาสักบ่ายสองโมงหรือว่ามันมันมันจะเย็นไปไหม บ่ายสองโมง อ่าหรือว่าบ่ายสามโมง อ่าบ่ายสามโมงแล้วกว่าจะนาคกว่าจะเข้านี่ก็ ประเทศเราก็ในบ้านมีอะไรบ้างมีสวดมนต์ฉลองฉลองไทยหรือเปล่า อาสองโมงแล้วเพื่อจะพร้อมกันก็สามโมงอะไรใช่ไหมทีนี้ มาแล้วเอามาสมโภชที่บ้านนะ มีการอ่า สวดฉลองไตรหรือเปล่า ตอนนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้มีการสวดฉลองไตรเวลาสามโมง สามโมงเช้านะพรุ่งนี้เพราะท่าน พระสวดเจริญพระพุทธมนต์เสร็จเรียบร้อยแล้วถวายภัตตาหารเพลนะ ถวายภัตตาหารเพลเสร็จเรียบร้อยแล้วรอสักชั่วโมงหนึ่งหรือว่าครึ่งชั่วโมงเราก็ทำพิธีแห่นาค นะทำพิธีแห่นาคไปอุปสมบทณพัทเสมาวัดหนองสลาใช่ไหมนะพระทิพย์นะไม่ใช่จะเรื่องว่าจะเหลือก็จะลบหลู่ <laughs> เอาอย่างนั้นนะอ่าผมบอกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหน้า เดี๋ยวหน้าเราเราเรา หันไปทางทิศไหนนะเดี๋ยวผมทำโกนยังได้ทำโกนไปเลยเอาช่างไฟมาเอาไหมไปได้เดี๋ยวผมพูดมากคิดใครเป็นช่างไฟ ก็ <laughs> เสร็จเรียบร้อยแล้วเอาขันน้ำไปไปรดต้นไม้ เอาไปรดต้นไม้ขันน้ำที่ล้างเท้าให้พ่อแม่ไปรดต้นไม้ต้นที่ดีๆสวยๆงามๆนะใช่ไหม อ่าในบ้านเรานู่นแหละทีนี้ที่พ่อแม่ลุกขึ้นให้นาคนั่ง นะทีนี้ที่ที่เอ่อเอาช่างถ่ายรูปจัด ช่างถ่ายรูป เอาวางไว้ก่อนดิ ใครจะสิทธิ์จะนำ เอาเอาแล้วครับตอนนี้ก็ ผมรดน้ำมนต์ให้พ่อนาคเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้เรียนเชิญอ่า พ่อนาคนะครับตัดผมให้นาคตัดสามทีแล้วก็ใส่ไหน อ่าตัดสามทีต่อไปก็ แม่นาค นะ พ่อเป็นช้างเท้าหน้าแม่เป็นช้างเท้าหลังเขาว่าอย่างนั้นนะแล้วก็ต่อไปปู่ย่าตายายพี่น้องลูกหลานทุกๆท่านนะครับเรียนเชิญครับทุกๆคนที่อยู่ในนี้บริเวณนี้ตัดได้หมดเลย นะ ตัดได้หมดเลย ตัดสามที นี่ พ่อคุณแม่คุณปู่ย่าอะไรมาตัดเลี้ยงตามลำดับไหลเลยนะครับ เดี๋ยวก็เราก็ ยก น้อย
พี่น้ำทำอะไรคะ
แปรที่รัก
ค่ะ
เป็นนั้นไปขอกราบหลวงพ่อหวานว่า
ลูกคนไหนคะ
ลูกชายทั้งหลายค่ะ
เพราะว่าวันนี้ผมเอานาคมาเข้าวัด ว่าเขาจะบวชเป็นขั้นสุดท้ายนะ โอ้ยมนว่าไงมนว่าเฮ้ยกูไม่ได้บวชแค่นั้นนะ ไม่ใช่พูดไม่ตรงกันไม่บอกกลางเข้าวัด
กับข้าวมีอะไรบ้างคะ
ป่าไม่ละพูดภาษาวะนะอันนี้ไม่ได้พูดไม่ได้พูดไม่ได้นะ
กับข้าวไหว้ ไข่
ไข่
เอาเรียนเขาครับทุกคน
นี่นะคะไข่ต้ม มีสารสีขาวกินแล้วทำให้เรามีผิวที่ขาวเหมือนไข่ปอก
พอพิธีนี้เรียบร้อยแล้ว เราก็สารอาหารแล้ว
หมูยอ มีโปรตีนกินเข้าไปเยอะๆตายไปมันจะได้ไม่เป็นผีทะลุพุง
นะ เรียบร้อย
นี่อะไรอย่างนี้
ว่านี่ประธานนั้นเอง
ผัดฟักทองนะคะในฟักทองมีสารแคโรทีนหรือสาร
ของไหนดูกันกันเอง วิ่ง
สารสีเหลืองอะไรสักอย่างภาษาแคโรทีนกินแล้วทำให้สายตา
วิ่งไปทางลูกเกสนุกไปทำไม
แล้วก็ในหมูหมูสันในกินแล้วไม่อ้วน
วิ่งลงกระโดดข้ามสูงคน
นะ
นี่ช่วยว่าเรื่องแล้วนะ
เชื่อได้
แต่เห็นว่ามีสามชั้นด้วยไม่ใช่เหรอ
ผมว่าเรื่อง นี้กระโดดข้ามไป
ไม่มีมีสันใน
สงสัยจะหาเลี้ยงไม่ได้แล้วนะหาเลี้ยงก็ไม่ได้
ตามดูคนกินอยู่
ไหน คนกินอยู่ไหน กับคนกินอยู่ไหน
เอาเรียนครับทุกคนแหละ หน้าเลย ไม่ควรได้นะ หาผมไม่ควรกันด้วยกันลงหน้าไม่ได้เหรอ เขาบอกว่า ต่อไปนี่ จะพัดทางข้าไปทำของที่เขาละเขาให้พอพระพระที่สุแล้วว่าสมณะเนี่ยเรียบร้อยแล้ว เราต้องเรียกโยมพี่ โยมน้องโยมตุ้มนะเรียกไอ้ตุ้มไม่ได้แล้วนะอย่าโยมแล้ว ต้องเรียกโยมที่ถูกต้องอ่าโยมป้าโยมอา โยมของเราหรือโยม เรียก แม่ไม่ได้นะครับเรียกลุงป้านาอาเรียกไม่ได้ต่อไปต้องเรียกโยมเพราะว่าเราเป็นสมณะเราต้องเป็นพระภิกษุเราจะถือศีลธรรมแล้วเราต้อง กล่าวคำว่าโยม
รู้สึกไงคะนาคให้บวชค่ะ
ที่หน้าที่ตาที่ แล้วนั่นแหละทำไปที่แต่ที่ดีที่
ลูกบวช ลูกอีกคนนึงอ่ะ
นะ
ได้เราก็รู้ว่าแก่แล้ว
ทีนี้เหลือเหลือทหารอย่างหนึ่งแค่นั้นแหละ ผู้ชายต้องมีแค่นั้นบวชเป็นทหาร
อ๋อได้ครับ ได้ได้ครับ
ทีนี้งานนี้ได้ข่าวแว่วๆมาว่าแห่ด้วยเกียนนี่นะไม่ได้แห่รถนะเนี่ยจริงหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะแต่แว่วๆมาว่าเกียนนี้ที่เล่มอะไรก็ยังมายังไม่รู้ยังประกาศไม่ได้แต่ว่าเกียนนี้แน่ หัวเทียมเกียนจะมี แต่แต่ว่าเกียนกี่เล่มอะไรอันนี้ผมยังไม่ทราบนะเผื่อเขาจะมาอะไรอะไรเล่มอะไรก็ไม่ว่ากัน
แล้วเอาผมไปทำอะไรอ่ะ
ฮะ โอ้หกเล่มหกเล่มได้นะเอาที่เก็บว่าหกเล่ม
บอกให้
แพ้หน้าด้วนเกียน
ตัดให้หมดจะได้ไม่ต้องไปก่อน
สมัยก่อนนี่ยังจำได้วันนี้เวลาเขาสุกเป็นอุปชาเนี่ย
อันนี้คือเขาให้ผู้อาวุโสมาตัดใช่ไหมคะ
อ่าที่ ที่หัวมึงเดินได้แค่นี้เลยรถว่างแค่นั้นรถติดโถ
ไม่ใช่เขาบอกเพื่อนๆกันก็ตัดได้จริงๆรุ่นเดียวกัน ขวานเราขวานขวาน ฮะขวานเลยเหรอขวาน
มึง ขามว่าไล่หัวคณะพ่อทุกความที่ไหนนะมันเป็นไรไปเลย
อ่ะแล้วพี่ดันไม่มา
พอนี่ก็หลับพ่อทุกนะเออหกพยาง
นั่น
ไปหลับมาได้เวลาบวชหนักเสร็จก็ส่งมา ไปส่งไปทีเลยรถเวลาต้องไปส่งต่อพอนี่สมัยก่อนเนี่ย นี่เรื่องจริงเลยอะ พวก พวกโรงงานพวกอาพวกในย่างส่งแหละเลยข้ามนู่นแหละนู่นรับทางไม่นู่นแหละ
จะตัดแหวกขึ้นมาปรื้ด
เจอพวกปลาเขาลง
จะตัดยังไงคะจะตัด
เอาเกียนเตรียมเกียนไปส่งเลยตีนฟ้า
ตัดคิ้ว
ตัดตัดคิ้วด้วย
มันต้องข้ามกีฬาที่เผื่อผมรุ่นมันต้องรู้
ตัดคิ้วด้วย
รุ่นที่เผื่อไม่ต้องรู้
ตัดได้ด้วยเหรอ
ฮะ
ตัดได้ด้วยเหรอ
ผมรุ่นเนี่ยตามผมหลังแล้วผมยังเด็กเลยเวลางานน่ะแต่ถ้าเขาเล่า
ได้มันต้องโกนหมดแหละ ที่เป็นขนต้องโกนหมด
ขนขน
ให้ฟังก็ว่าเรื่อยไปนะ
ขนทั้งตัวปะ
เออ
ก็เรื่องจริงเลยนะผม
ทั้งตัวเลยเหรอ
ใช่
บอกว่าเรื่องจริงเลยเนี่ย อ้าว หกแปดหัวมาอย่างละ อ้าวหัวมาแล้วทีนี้เดี๋ยวก็เราก็ทานอาหารก็ตามอัธยาศัยนะ
หัวแดงมากไหม หัวแดงมากไหม
น่ารักดิ
มีอะไรเราก็ว่ากันไป
แต่ไม่แดงมากไม่ได้แดงแบบ
ไม่ก้อยก้อยเปล่า
น้อยเหรอ นิดนึง
งานนี้ก็สงสัยเป็นงานทางของแขกมากจริงเราเยอะเนี่ย
ต้องมีต้องมีรอยตรงนี้ใช่ไหม
มีมีมี
มีเหรอไม่ใช่เลย
อ้าวลุงเถืออ่าโยมเถือต่อไปต้องเป็นโยม ต้องเป็นโยมแล้ว
อ้าวแล้วไม่ไม่ต่อแถวเขาอ่ะ
เพราะว่า เราจะต้องภาคกลางของก็รักใครนี่เราจะเรียกพ่อเรียกแม่เรียกไม่ได้แล้วเราต้องเรียกโยม
น้อง
ปู่โยม
เพลงเมื่อกี้ไม่ได้ต่อ
น้องโสรู้สึกยังไงบ้างคะพี่สุบวช
ย่าผม คุณลุงเทืออย่างนี้ ต้องอย่างนี้ ฉันนะคำว่าฉัน เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้พระบางองค์เนี่ยพูด
เป็นไงคะเพื่อนบวช
โยมมานี่พูดก็เป็นนะพูดผมเชื่อแต่ว่าผมก็มีนะแต่หน้าเกลียด
ถึงแล้วนะคะคุณแม่ค่ะ
อ่าบางคนเป็นเขา ไม่ทำอันนี้นะถ้าลูกนี้พอ รุ่นนี้พอแล้วจะเป็น
เป็นทรงผมที่เท่มากค่ะ ไม่ขนลุก
เอาเรียนเชิญครับทุกคนแหละ
สวยงามมากค่ะ คนนี้คือนางสาวไทยของเรานะคะ
นางสาวไทยค่ะ
ปากขมุบขมิบ
เมื่อเรายกทัดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมนาคเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเรียนเชิญทานอาหารกันทุกคนนะครับ
น้อยแองกี้เบิร์ด
ตัดเลยไปตัด
เดี๋ยวเรียนเชิญทานอาหารกัน
เพื่อนตัดได้ด้วยเหรอ
ไปหูคนไปหูคนมาได้เนี่ย
เพื่อนตัดได้ด้วยเหรอ
ที่งานนี้ที่ดูต้องจอกนะหลงสลาหลงผู้หญิงไม่ใช่หลงผู้หญิง
<laughs>
เพชรบูรณ์ก็มาดูโอ้โห
โมฮอค
มันเทมาฝั่งนี้ฝั่งเดียว
แล้วก็ตำบลหนองสลานะครับไม่ใช่ว่าคนละตำบลตำบลเดียวกัน
ลูกค้าฝั่งนี้ไม่ค่อยมี
เห็นไหม
หนองจอก
เห็นไหมเห็นไหม
โอ้ยโจ้พี่หมีมาหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย อาจารย์
อีตรง
ฮะ
เยอะๆก็ไม่ตัดกัน
พี่หมีมาบ้างไม่รู้ผมก็จะมาไหว้หรือมั้งค่ะ
ไม่เห็นเรื่องเมื่อกี้อะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปอาบน้ำเดี๋ยวไปแดนต่อ
เราต้องเปลี่ยนขายาวไปแดน
พี่ขาสั้นเลยแหละ
ทีนี้ผมว่านะ อ่า
เราได้รูป
ช่วยกันดูแลรักษานะ
เมื่อเช้าหนูได้ยินแล้ว
ช่วยกันระวังนะครับเพราะว่า อ่าน้ำน้ำตาเทียนของผมไม่ค่อยสู้ดีใหญ่นะช่วยกันแต่ว่าไม่มีอะไรมากมายหรอก
คืนนี้แล้วกัน
ได้ ร้อนนะนี่
เอ๊ะก็ไฟ มีเพลงอะไรดีๆมั่งไหมนะ ไฟที่ไหนเนี่ย
เขาไปหมดแล้วเรากลับแหละ
แต่การตัด